ถ้าแอดไปพูดว่าเราสามารถโจมตีกองทัพหรือว่าโจมตีศัตรูด้วยแสงเลเซอร์ได้ในประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยใครๆก็อาจจะบอกว่าแอดมันบ้านะครับเลยทำให้มีการออกแบบนะครับความบ้าเหล่านั้นขึ้นมาจริงๆในปัจจุบันนี้แล้วนะครับโดยที่กองทัพบกสหรัฐนะครับได้มีการออกแบบครับยานรบของอาวุธเลเซอร์ครับที่เอาไว้สกัดกั้นภัยทางอากาศนะครับที่อเมริกานั้นเขาได้มีการออกแบบมาเองและเอาไปติดตั้งครับกับยานยนต์ป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า ดี เอ็ม m-SHORAD นั่นเองซึ่งมันนั้นจะมีปฏิบัติการได้ดีมากน้อยเพียงใดนะครับและก็การใช้งานจริงครั้งแรกของอาวุธเลเซอร์ของกองทัพสหรัฐนี้มันจะมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดครับเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นแอดก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยในช่อง LEELiFE อยู่กับผมครับ LEEมีเรื่องเล่าตามข้อมูลนะครับของกองทัพบกสหรัฐที่ได้มีการเผยแพร่ครับการฝึกซ้อมยิงจริงครับที่ฟอสซิลรัฐโอคลาโฮมาครับถือเป็นก้าวที่สำคัญที่สุดครับในการนำอาวุธพลังงานกำกับทิศทางมาใช้ในการป้องกันภัยทางอากาศแนวหน้า งานนี้ครับจัดขึ้นโดยกองพันที่สี่กรมปืนใหญ่ป้องกันภัยทางอากาศที่หกสิบครับ ร่วมกับสำนักงานความสามารถรวดเร็วและเทคโนโลยีสำหรับกองทัพบกสหรัฐ หรือว่า อาร์ ซี ซี ที โอ นั่นเองโดยทหารนะครับได้ทำการทดสอบระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะสั้นครับแบบควบคุมทิศทาง ดี เอ็ม m-SHORAD ที่ติดตั้งนะครับบนยานยนต์ Stryker แปดคูณแปด ครับ ซึ่งการฝึกซ้อมสดครั้งนี้ครับรวมถึงการโจมตีระบบอากาศยานไร้คนขับหรือว่า ยู เอ วี แบ่งออกนะครับเป็นสามกลุ่มจำนวนมากซึ่งสะท้อนครับถึงภูมิทัศน์ของภัยคุกคามที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ปฏิบัติการร่วมสมัยในปัจจุบันนี้นั่นเอง การฝึกซ้อมครั้งนี้ครับแสดงให้เห็นถึงการทำงานร่วมกันครับระหว่างระบบพลังงานกำหนดทิศทางที่ใช้เลเซอร์และก็แพลตฟอร์ม M-SHORAD ครับแบบจลศาสตร์ดั้งเดิมซึ่งเน้นย้ำครับถึงแนวทางการป้องกันแบบหลายชั้นกองทัพครับกำลังพัฒนาสถาปัตยกรรมป้องกันประเทศที่ตอบสนองและปรับขนาดได้ซึ่งออกแบบนะครับมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับโดรนขนาดเล็กที่สามารถหลบเลี่ยงหรือทำให้การป้องกันแบบเดิมอิ่มตัวครับ ขั้นตอนการทดสอบนะครับส่งผลโดยตรงครับต่อการพัฒนาโปรแกรม อี เอช อี แอล หรือว่า Enduring High Energy Laser ของกองทัพบกครับ ในปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ครับซึ่งกำหนดนะครับให้เป็นโปรแกรมพลังงานกำหนดทิศทางครับโปรแกรมแรกในประวัติศาสตร์โดยกำหนดนะครับแนวทางสำหรับการใช้งานเต็มรูปแบบ การสาธิตความสามารถยับยั้งครับมันยังเน้นย้ำครับถึงการบูรณาการเทคโนโลยีสมัยใหม่ในระดับกองกำลังโดยเน้นครับที่การปรับปรุงยุทธวิธีเทคนิคและก็ขั้นตอนครับสำหรับการปรับใช้ในโลกความจริงครับทหารนั้นจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีในสภาพแวดล้อมที่มีภัยคุกคามซับซ้อนครับ และก็การจัดหาหรือว่าการยุติการสู้รบของเป้าหมายเนี่ยเมื่อใช้โปรโตคอลการสู้รบนะครับมันจะเหมาะสมทั้งกับระบบพลังงานเก่ากำกับและก็ระบบจลศาสตร์ การฝึกซ้อมเหล่านี้ครับไม่เพียงแต่เป็นการทดสอบฮาร์ดแวร์เท่านั้นครับแต่ยังตรวจสอบการทำงานที่จำเป็นครับสำหรับประสิทธิภาพการรบแบบเรียลไทม์ให้กับกองทัพบกสหรัฐได้อีกด้วยครับ แม้ว่าเลเซอร์หรือว่าอาวุธเลเซอร์ ดี อี Direct Energy นี้ครับจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่กองทัพบกสหรัฐนั้นก็ยังคงเน้นย้ำครับถึงความเกี่ยวข้องที่ยั่งยืนของระบบจลศาสตร์แนวทางปัจจุบันครับมุ่งหวังให้ระบบ ดี อี นี้เข้ามาเสริมกำลังครับไม่ใช่เข้ามาแทนที่ทรัพยากรระบบป้องกันภัยทางอากาศเดิมๆที่อเมริกามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นระบบ ทาแอด หรือว่าระบบเดวิดสลิงอะไรต่างๆครับเพื่อให้แน่ใจครับว่าเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศจะซับซ้อนและมีความปลอดภัยต่อการล้มเหลวครับ เมื่อเทคโนโลยีเลเซอร์และก็ไมโครเวฟกำลังพัฒนาสูงขึ้นนะครับและก็พัฒนาเพิ่มขึ้นเนี่ยเทคโนโลยีเหล่านี้ครับก็จะมีความแม่นยำที่ไม่มีใครเทียบได้ครับและมีต้นทุนต่ำครับต่อการยิงหนึ่งครั้งซึ่งมีความสำคัญครับต่อการต่อต้านการโจมตีของโดรนจำนวนมากที่กำลังกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของศัตรูใกล้เคียงกันและศัตรูที่ไม่สมดุลนั่นเองเหตุการณ์สำคัญครับในรัฐโอคลาโฮมาครั้งนี้เป็นสัญญาณครับที่จะบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในหลักคำสอนของกองทัพสหรัฐ ในอนาคตครับมีอาวุธเลเซอร์ที่ติดตั้งบนสไตรเกอร์ครับ จะกลายเป็นความจริงในแนวหน้า ดี อี M-SHORAD กำลังก้าวขึ้นมาเป็นรากฐานกลยุทธ์ที่พัฒนาขึ้นครับของกองทัพในการรักษาความเหนือกว่าทางอากาศและการปกป้องกองกำลังเคลื่อนที่ในสนามรบที่มีโดรนมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองในปัจจุบันนี้ และระบบ M-SHORAD นี้ครับหรือที่เรียกกันว่า Guardian เป็นอาวุธเลเซอร์ครับที่มีพลังงานสูงกว่า ห้าสิบ กิโลวัตต์ครับที่เข้ารวมกับยานเกราะ Stryker เอ วัน แปดคูณแปด การผสมผสานนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของโปรแกรมเลเซอร์พลังงานสูงหลายภารกิจ ซึ่งมุ่งหวังครับที่จะมอบความสามารถในการส่งพลังงานเคลื่อนที่ครับเพื่อต่อต้านภัยคุกคามทางอากาศระบบเลเซอร์นี้ครับได้มีการพัฒนาโดย Raytheon Technology ครับประกอบด้วยกำลังลำแสงระบบติดตามเป้าหมายและระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยไฟฟ้าออปติกและก็อินฟราเรดครับ และเรดาร์รวมไปถึงหลายภารกิจนะครับที่จะใช้เรดาร์ เค ยู เจ็ดสองศูนย์ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจัดการโดย Cross Technology ครับ ซึ่งยังจัดหานะครับระบบจัดการพลังงานและระบบระบายความร้อนให้กับขีปนาวุธ M-SHORAD นี้อีกด้วย ยานเกราะ Stryker กันบ้างดีกว่าครับ ยานเกราะ Stryker เอ วัน นี้ครับมีลักษณะโดดเด่นนะครับเป็นตัวถัง Double V ช่วยเพิ่มความสามารถครับในการเอาตัวรอดจากทุ่นระเบิดและอุปกรณ์ที่เป็นระเบิดแสวงเครื่องครับ ยานเกราะนี้ครับขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Chapter Pillar สี่สิบเก้า ครับที่ให้กำลังสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้ารองรับความต้องการพลังงานของระบบเลเซอร์ในขณะที่ยังคงความคล่องตัวอาวุธเลเซอร์ ดี อี เอ็ม m-SHORAD นี้ครับใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมนิกเกิลโคบอลต์อลูมิเนียมออกไซด์ครับหรือว่า แอล ไอ เอ็น ซี เอ นั่นเอง ซึ่งชาร์จใหม่ครับด้วยกำเนิดให้พลังงานไฟฟ้าดีเซลบนยานเกราะ ช่วยให้การปฏิบัติการได้อย่างต่อเนื่องในสถานการณ์การรบต่างๆครับ และระบบ ดี อี เอ็ม m-SHORAD นี้ครับได้รับการออกแบบครับเพื่อให้ปกป้องกองพลและหน่วยรบของกองพลครับรวมไปถึงครับสามารถทำลายอากาศยานไร้คนขับภัยคุกคามจากเครื่องบินปีกหมุนและปีกตรึง รวมไปถึงจรวดปืนใหญ่ปืนครกได้ครับ การติดตั้งระบบนี้ครับถือเป็นก้าวสำคัญและความก้าวหน้าครั้งสำคัญครับในความพยายามของกองทัพบกสหรัฐที่จะบูรณาการอาวุธพลังงานกำกับทิศทางเข้ากับกลยุทธ์ป้องกันประเทศครับหรือว่ากลยุทธ์ป้องกันภัยทางอากาศของประเทศสหรัฐ โดยให้ solution ต้นทุนต่ำต่อการโจมตีต่อครั้งสำหรับภัยคุกคามทางอากาศที่เกิดขึ้นใหม่ อาวุธเลเซอร์ในปัจจุบันครับถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับในแนวทางการป้องกันทางอากาศของกองทัพยุคใหม่ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองนึกภาพดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องใช้ขีปนาวุธขึ้นไปสกัดกั้นอาวุธทุกอย่างนะครับที่มาทางอากาศ เป็นโดรนราคาถูกขีปนาวุธกากๆดักๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ ทาแอดขึ้นไปยิงเนี่ยขีปนาวุธลูกหนึ่งมันก็หลายสิบล้านหลายร้อยล้านมันจะคุ้มค่ากันไหมครับเพราะงั้นครับอเมริกานั้นก็เลยต้องหาต้นทุนต่ำเพื่อที่จะสกัดกั้นครับของที่มันไม่ได้มีคุณภาพสูงอะไรมากมายอ่ะอย่างเช่นโดรนราคาถูกขีปนาวุธราคาถูกอะไรพวกนี้สามารถเอาเลเซอร์ไปจี้ๆมันก็แตกกระจายตัวไปได้แล้วมันทำให้ความคุ้มทุนในการสกัดกั้นเหล่านั้นมากขึ้นนั่นเองส่วนทาแอดระบบป้องกันภัยทางอากาศหรือว่า Golden Dome ที่อเมริกากำลังจะสร้างอยู่เนี่ยมันก็ยังคงมีความจำเป็นครับ สำหรับการสกัดกั้นสิ่งที่มีมูลค่าสูงสิ่งที่มีมูลค่า ความเสียหายเยอะหรือว่าความรุนแรงที่อาวุธเหล่านั้นจะเข้ามาโจมตีภายในประเทศครับ แต่ถ้าว่าอันนี้มันไม่ได้เข้ามาแทนที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเดิมมันเข้ามาเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศในประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองและอาวุธเลเซอร์ในปัจจุบันนี้ครับก็ยังถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับในแนวทางป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่ครับซึ่งจะแตกต่างจากอาวุธทั่วไปที่หมดเกลี้ยงและสร้างความยุ่งยากด้านโลจิสติกส์ครับเลเซอร์เนี่ยมันจะมีกระสุนแบบไม่จำกัดมันจะมีจำกัดเพียงแค่แหล่งจ่ายไฟฟ้าเท่านั้นและความสามารถในการโจมตีภัยคุกคามด้วยความเร็วแสง ด้วยความแม่นยำสูง ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีเพียงเล็กน้อยครับ และต้นทุนนะครับการปฏิบัติการเพียงเล็กน้อยทำให้มีประสิทธิภาพครับในการป้องกันฝูงโดรน หรือแม้แต่กระสุนปืนนะครับที่บินในระยะต่ำในอนาคตครับ สงครามโดรนและการโจมตีแบบอิ่มตัวครอบงำเนี่ยอาวุธเลเซอร์นี้ครับมันจะมอบความได้เปรียบทางเทคโนโลยี ที่ลดการใช้ทรัพยากรด้านโลจิสติก ในขณะที่การป้องกันอย่างต่อเนื่องครับมันก็ยังคงเกิดขึ้น และก็การบูรณาการของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่นำ M-SHORAD เข้ามาปฏิบัติการนี้ มันก็จะช่วยเสริมสร้างครับ การปฏิบัติการการป้องกันภัยทางอากาศด้วยเลเซอร์ เข้ากับหน่วยปฏิบัติการของกองทัพบกสหรัฐ แสดงให้เห็นครับว่าอาวุธพลังงานกำหนดทิศทางเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแต่ทฤษฎีอีกต่อไปแล้วครับ แต่มันกำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่อาวุธที่สามารถนำไปใช้งานได้ในสนามรบ เมื่อศัตรูลงทุนในภัยคุกคามทางอากาศที่มีต้นทุนต่ำ เพื่อจะท้าทายอำนาจทางอากาศที่เคยมีมา ความสามารถในการกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ ด้วยระบบที่มีประสิทธิภาพสูง ปรับขนาดได้และยั่งยืน อย่างเช่น D E M-SHORAD จะให้ข้อได้เปรียบที่ชัดเจนครับ และอนาคตการป้องกันภัยทางอากาศนั้น ก็จะถูกกำหนดครับ โดยพลังงานที่แม่นยำมากขึ้นเรื่อยๆ กำลังยิงจำนวนมาก และกองทัพบกสหรัฐนั้นก็กำลังวางแผนครับ และจะวางตำแหน่งตัวเองให้อยู่ในแถวหน้าของการปฏิวัติกองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของตัวเองในประวัติศาสตร์ครั้งนี้นั่นเอง เราก็ต้องมาดูกันครับว่า M-SHORAD ของทางประเทศอเมริกานี้ มันจะสามารถสกัดกั้นได้ดีมากน้อยเพียงใด ซึ่งเอาเป็นว่ามันจะไปสกัดกั้นขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ไอ อาร์ บี เอ็ม หรือ Oreshnik อะไรพวกเนี้ยไม่ได้แน่นอนครับ แต่สว่ามันสามารถสกัดกั้นนะครับ เมื่อไอ้เครื่องบินเล็กๆนะครับ หรือว่าฮอที่บินลงมาต่ำหรือแม้แต่โดรนที่เข้ามาโจมตีขีปนาวุธราคาถูกนะครับ หรือแม้แต่ไอ้พวกกระสุนปืนครกกระสุนปืนคออะไรต่างๆ ที่มันจะโจมตีเข้ามาในกองทัพเนี่ยเลเซอร์เหล่านี้ครับ มันสามารถทำงานและสามารถสกัดกั้นได้ครับ มันทำให้จะสร้างข้อได้เปรียบให้แก่กองทัพสหรัฐ ในการที่เรานั้นจะไปสกัดกั้นครับ โดยใช้ต้นทุนต่ำเพื่อที่จะสกัดกั้นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มันเข้ามาโจมตีที่เป็นอาวุธต้นทุนต่ำนั่นเองทำให้ไม่ต้องเสียทรัพยากรหรือว่าไม่ต้องเสียทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูง อย่างเช่นขีปนาวุธของทาแอดอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ เราก็ต้องมาดูกันครับว่าอเมริกานั้นจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใดสำหรับ D E M-SHORAD ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงครับกับระบบป้องกันภัยเลเซอร์ของทางประเทศอเมริกา มันจะมีประสิทธิภาพอย่างที่คาดไว้หรือไม่ ก็ลองแสดงความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆนะครับ ผ่านใต้คอมเมนต์เลย แอดรออ่านความคิดเห็นและมุมมองของเพื่อนๆทุกคนอยู่นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยเลยกัน และที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่แอดจะนำมาอัปเดตและเสนอให้ทุกคนนั้นได้รับชมรับฟังกันในอนาคตต่อไปข้างหน้าด้วยแล้วครับสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย